สวัสดีครับวันนี้ครูนุนะครับจะมาแนะนำสำหรับคนที่สนใจนะครับจะศึกษาต่อหรือเรียนต่อในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศของวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะครับมีหลายคำถามนะครับถามมาว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรจำง่ายๆเลยนะครับก็คือเราเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่นเองครับเราก็จะเรียนศาสตร์ทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เลยครับตั้งแต่กระบวนการพื้นฐานไปจนถึงขั้นที่เราจะไปประกอบอาชีพได้นะครับเราจะแบ่ง main การศึกษาออกเป็นหลายๆ main นะครับไม่ว่าจะเป็น main ของด้าน มัลติมีเดียนะครับก็จะมีเรื่องของการออกแบบกราฟิกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับการออกแบบโปสเตอร์สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆรวมไปถึงการออกแบบในส่วนของสื่อดิจิทัลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โฆษณาบน Facebook นะครับหรือทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับที่เราจะได้เรียนรู้หลักการออกแบบกราฟิกทั้งหมดนะครับเมื่อเรารู้หลักการแบบกราฟิกแล้วนะครับเราก็จะไปเรียนในเรื่องของการผลิตสื่อมัลติมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอในรูปแบบต่างๆนะครับที่เราจะสอนให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาศึกษาต่อที่นี่หลังจากเราได้งานกราฟิกแล้วได้งานสื่อวิดีโอมัลติมีเดียแล้วนะครับเราก็จะไปเรียนในเรื่องของการทำแอนิเมชันครับ แอนิเมชันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ motion graphic หรือแม้กระทั่งของพวกเป็นการ์ตูนเป็นเรื่องราวเลยในลักษณะของสองมิติหรือสามมิตินะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังเรียนในเรื่องของการสร้าง Visual Effect การใช้โปรแกรมในเรื่องของการทำ ซี จี นะครับ นอกจากการเรียนทางด้านมัลติมีเดียแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบในการพัฒนาโปรแกรมก็จะเรียนเหมือนกันครับตั้งแต่การวิเคราะห์ระบบนะครับไปจนถึงการพัฒนา ซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็พัฒนาไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆด้วยนะครับแล้วก็จะเรียนในเรื่องของทางด้าน network คอมพิวเตอร์หรือเรียกว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเราจะเรียนตั้งแต่การ เข้าหัวแลนนะครับเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือเข้าหัวแลนเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานเลยไปจนถึงการวางระบบนะครับเครือข่ายคอมพิวเตอร์แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดแวร์นั้นนะครับเราก็จะมีการเรียนในเรื่องของอุปกรณ์ นะครับนั่น ไอ โอ ที นะครับที่เราจะได้เรียนในการพัฒนานะครับเช่น การทำ smart home นะครับการเปิดปิดไฟในบ้านหรือแม้กระทั่งการควบคุม บ้านของเราเนี่ยให้เป็น ไอ โอ ที หรือที่เรียกว่าระบบอัจฉริยะภายในบ้านด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเรียนนะครับในเรื่องของการซ่อมบำรุงแล้วก็ดูแลคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบงานซ่อมออกไปเป็นช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ก็สารสนเทศนะครับก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของพวกนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการใช้โปรแกรมสำนักงานต่างๆนะครับในการเรียนนะครับว่าจะเป็นพวกในกลุ่มของ ที่ใช้ทางด้านออฟฟิศนะครับรวมถึงการประยุกต์ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศด้วยนะครับและนี่ก็คือการรูปแบบการเรียนการสอนของแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะเรียนต่อในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็สามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ให้เรียบร้อยนะครับและหวังว่าเราจะได้เจอกันที่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ